การติดชิ้นงานเข้าด้วยกันนั้น บางคน อาจจะใช้เทปกาว 2 หน้า หรือใช้กาวลาเท็กซ์ก็ว่ากันไปนะครับ ก็แล้วแต่ชอบหรือแล้วแต่จะหาได้ แต่ที่นิยมใช้กันก็คือกาวที่เขาเรียกกันว่ากาวเหลือง ซึ่งในท้องตลาดก็มีอยู่ด้วยกันหลายยี่ห้อนะครับ เช่นตาด็อกหรือตาหมา ตา BT หรือตาบอนเทค ตาลูกโลก อันนี้ก็กาวเหลืองเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าไม่ระบุยี่ห้อ หากซื้อกาวกระป๋องใหญ่มาก็ให้หาขวดแก้วปากกว้าง เทกาวแบ่งใส่ขวดแก้วไว้นะครับ เมื่อใช้ไปได้สักระยะหนึ่ง เนื้อกาวจะเหนียวข้น เราก็จะใส่น้ำยาผสมกาวลงไป อัตราส่วนก็คือกาว 3 ส่วน น้ำยาผสมกาว 1 ส่วน คนให้เข้ากัน แล้วก็จะให้ดีก็คือทิ้งไว้สัก 1 คืนนะครับ กาวที่เหนียวข้นก็จะใช้งานได้ตามปกติ แต่ข้อเสียของการใช้น้ำยาผสมกาวก็คือประสิทธิภาพของกาวก็จะลดลงไปบ้าง เรื่องของน้ำยาผสมกาวนั้นต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ อย่าให้กระเด็นเข้าตาเป็นอันขาด วางไว้ห่างเด็กๆ ห่างสัตว์เลี้ยงเป็นดีที่สุด เวลาเราใช้งานก็คือเราจะทากาวที่ชิ้นงานทั้งสองฝั่ง ทากาวประมาณ 5 มิลหรือ 0.5 เซนติเมตร แล้วก็ทิ้งกาวไว้ให้เกือบแห้งหรือแห้ง แล้วค่อยนำตัวชิ้นงานมาประกบกันหรือนำมาติดกัน เวลาที่เราทากาวจะมีบางครั้งที่เราทากาวเลอะเปื้อนพื้นที่อื่น หรือทากาวผิดด้าน เราจะใช้แผ่นยางพาราแผ่นนี้นะครับ ถูลงไป ใช้งานเหมือน ยางลบดินสอนั่นนะครับ เพียงแต่ว่าต้องถูเบาๆค่อยๆก่อนนะครับ เพราะว่าหนังบางอย่างถ้าเราถูแรงไปจะทำให้เป็นรอยด่างบน ชิ้นงานได้